พิมรี่พายฟาดโทนี่อย่าเอาไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนมใคร จะซวยเอา จากกรณีของนายทักษิณชินวัตรครับอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาใน Clubhouse แฮชแท็กเป็นไงวัยรุ่น โดยตอนหนึ่งนะครับนายทักษิณได้พูดในประเด็นว่าภายในเรือนจำเขามีสนามฟุตบอล มีโรงอาหาร เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้หรือไม่ หรือถ้าตั้งโรงพยาบาลสนามมันแพง ก็ไปขอพิมรี่พายตั้งให้ พอตั้งแล้วก็เอาคนออกมาจากตรงนั้นซะ แล้วไปทยอยฉีดวัคซีน ล่าสุดพิมรี่พายครับได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว ระหว่างไลฟ์สดขายของว่า อยากฝากถึงคุณทักษิณที่มีการพูดถึงตนในไลฟ์สดเมื่อคืน ท่านอยู่นอกประเทศ จะพูดอะไรก็ได้ แต่คนที่อยู่ในประเทศเขาจะซวยเอา ดังนั้นจึงขอความกรุณาอย่าลากตนไปเกี่ยวข้อง เอาไปเป็นเครื่องมือเพื่อเหน็บแนมฝ่ายตรงข้าม อย่าเปลี่ยนเจตนาของตนที่อยากจะตอบแทนสังคม เพราะการออกมาพูดแบบนี้ทำให้ตนถูกหลายฝ่ายต่อว่า ซึ่งจุดประสงค์ของตนคืออยากทำความดี ยังมีอีกหลายโครงการที่อยากจะทำ พูดทีตนก็โดนด่า ไม่ใช่เรื่องหรือไม่ ทำความดีต้องมาโดนด่าหรือไม่ ดิฉันอยากอยู่ในประเทศ ไม่ได้อยากตายในต่างประเทศ ทางนี้พิมรี่พายได้ระบุว่า ตนเองก็อยากตอบแทนให้กับสังคม กรุณาอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาล หรือเอาไปใช้ในการเมือง เพราะตนเองเป็นแค่คนธรรมดา ทำเพราะอยากตอบแทน อย่าแปลเจตนาผิด เป็นบางช่วงบางตอนครับที่พิมรี่พายนั้นได้ออกมาพูดในไลฟ์สดของตัวเองครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ